เกมเมอร์ทีวีตอนนี้เราก็มาเกม อาร์ โอ วี ครับผมเราก็มาเล่นมาอยู่ในช่วง PGTV ตบเพื่อน แขกรับเชิญของผมก็คือเพื่อนของผมอีกคนอีกคนเอง ตอนนี้เขาอยู่ rank rank Diamond สามถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะนะครับผม งั้น เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ตัวอะไรครับว่ามา
ไปที่อลิอิลิอิลิ
ไอริโอ้โห เปิดมาเขาก็เล่นเอาตัว main เขามาเล่นเลยเหรอครับน้องๆ <laughs> เอาตัว main มาเล่นเลยว่ะ
ตัว อะไรเอ็มตัวเมนเก็บไว้หลัก
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ แต่ระวังติดสายนะ โอ้ยจบแล้ว โอเคโอเคไอ้เหี้ยใครเป็นโอ้ยเขาเปิดเรามาก่อนนะ โอ้ยอ่ะอ่ะอุ้ย damage แรงเกิน damage แรงเกิน เกินไปนะนายบางทีอะ damage นายแรงเกินไป เรารับไม่ได้นาย นายได้เลือดด้วยนาย เราไปแล้วนาย เออว่ะ ถ้าเล่นแบบนี้
เราจะเงียบๆนะเราจะต้องใช้สมาธินะครับน้อง
<laughs> ใช้สมาธิก็มาว่ะ โดนตบมาแล้วเนี่ยสอง อี พี แทบจะอ้วกแล้วเนี่ย
เอ้ยเราจะหนีทำไมอ่ะเราไม่จำเป็นเว้ยเสื้อปลามั่วไอเวน
ปาดาวกระจายผ้าไปแล้ว
โอ้ my god
You know ลิคุลี่
มีคน มีคนทักมาโคตรเชี่ยเลยคนทักมา
<laughs> นั่นแหละเข้าใจ
อ๋อ อ๋อ
ไปเชี่ยกูเข้าไปเล่นอะไรในป้อมมันวะเนี่ย กูประมาทได้ไงเนี่ย อ่ะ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 นวเกียรตินวเกียรติในการต่อสู้ครับ
เป็นช่างเป็นสิ่งที่งดงาม
<laughs> ผมเป็นคนไม่เล่นเหลี่ยม
เฮ้ย
แพ้ก็แพ้
มาอะไรกันอ่ะ
แพ้ก็คือลง
มันทักมาอะไรสงสัยเป็นงานศพอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อกูเปิดอ่านอ้าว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  เอา เอาเอาตลกแล้ววัด กลุ่มวันมาเวีย
ไปปิดการแจ้งเตือนก่อนได้นะ
ไรเรา pro player พอ
เฮ้ย pro player ก็มาว่ะ เฮ้ยเขาเลเวลหกแล้วคุณทุกคน ไม่ damage เขาแรงมาก เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เล่นไอรีนานมากเล่นไงวะเนี่ย โอ้ยยูโนลิคุลี โอ้ไม่นะ
เราค่อยๆเล่นครับเนี่ย
โอ้ shit งานเข้าละ
มีตัวเจ็บจบได้เลยก็จบเลยใช่ไหม
จบจบได้เลย เดี๋ยวรู้กัน
เพราะมันหนึ่งในสามนี่
ใช่เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันตัวต่อไปอ่ะถ้ากูแพ้อ่ะเดี๋ยวรู้กัน
เราจะไม่ เดี๋ยวเราแพ้ก็ได้เนี่ยเราเรายอมเราเรายอมครับ
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น อย่ามาโยนเกมกันแบบนี้สิเพื่อน
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
อืมเอาเป็นอันนี้
น้องๆเออ แม่ตีเหรอเพื่อนเฮ้ยเราเลือกเฮ้ยเราเลือกกันหมดแล้วอุ้ยอุ้ย เจ็บเจ็บจังเลยอุ้ย โอ้อันตีด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนอันตีกลับว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีคนเหมือนเหมือนมีคน execute ว่าเหมือนมีคน execute ลั่น
เราเราไม่ได้กด เอ คิว เอ คิว มันใช้ไม่ได้ตอนนู้นแล้วไงยังกูดาวอยู่เลย
ใช่เปล่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งทักมากันสิ ปิดการเรียกเตือนแป๊บนึง
อ่าอ่าอ่าปิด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 
เออรู้แล้วครับเธอเธอใจเย็นนะครับน้องๆ เอ้ยไม่เอาสิมึงกดดู story ทำไม โอ้ my god ทดสอบ
โทรศัพท์ขยะ
โอ้ขยะ เออเอาเอาแล้วกดเข้ามาดูนมอะไรนะเอาเอา
อ่ะ โอ้ยเหี้ยจังหวะนี้กูต้องเอาไปเซ็นเซอร์แล้ว
เราทำไม เราอาจจะเสียหลักแพ้เลยก็ได้นะเว้ย ถ้ามันยังไม่ออกให้เราตอนเนี้ย
ยังก็เห็นก็เห็นยืนอยู่เฉยๆเนี่ย
มันไม่ออก มันไม่ออกให้เราอ่ะ ทำยังไงมันไม่ออก วัดวัดดู อาจจะแพ้ก็ได้เว้ยอะไรเพิ่ม story เร็วมันเนี่ยเอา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 ละเอาละ What the fuck man Oh god oh shit
อ้าวอ้าวบอทเดินออกมาเล่นเองแล้วหรือหรือคนเล่นวะเออน่าจะบอทแหละ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะ เราเวลตามนายแล้วเนี่ยใช่ไหม
เลเวลนำด้วยซ้ำเพราะแม่งบอทมึงมาเคลียร์ creep ให้เนี่ย
อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะครับ อย่าบอกว่าเข้าเกมใหม่นะครับ โอ้ยเนาะอยู่ดีเปิดอ๋อ
โอ้ โอ้โห
อ๋ออะไรของมันเนี่ยอ๋อ อ๋อ ปิดกันให้เป็นอีกอ่ะเอาเข้าไป
<laughs>
มาเดี๋ยว
กูควรสงสารไหม
เราสับอยู่ดีก็เราเราลืมแล้วเรากันหนึ่งหนึ่งไงเราต้องปิดไงไม่เป็นแล้วตาหน้า
<laughs> เราปิดไว้อยู่แล้ว โอ้ย
โอ้ของเราตามแล้วนี่โอ้โห my god
กลับมาเล่นเองยัง
เอ้ายังไม่ได้อยู่อ่ะคิดว่าอยู่ในอยู่ใน
เฮ้ยเฮ้ยเขากลับมา damage โคตรแรงเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย damage แรงเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย damage แรงเกินเฮ้ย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 
ไปไหนเพื่อน
<laughs> กลับบ้านดิรออะไรอ่ะ
มาในร่องรอยเลยนะเว้ย อ่า
นายนายมีนายมีก่อไฟเราไม่มี นายนายทำ damage รอบข้าง นาย
เดี๋ยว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 
เนี่ย
อยากต้องเหรอเพื่อน นายอยากต้องก็ไม่บอกเราอ่ะ
ฮ่อ ช่วงนี้กูไม่
อ้าว
ช่วงนี้กูไม่น่าไปเล่นกูไม่น่าไปเล่นอันอ่ะ
อันติ
Free Fire เยอะเลยเฮียเอ้ยสีมือสีมือฟรีอาวีกู drop เลย
เฮ้ยเฮ้ย เราแพ้นายแล้วเลย
โอ้โห
มาดิเพื่อนเรารู้ว่านายหิวนะนายหิวข้าวใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยโทษทีเรากินข้าวมาแล้วนายเรากินข้าวมาแล้ว
เราเลี้ยง เอาไม่โดนอย่างนี้อย่างนี้
อย่างนี้ตามทันเหรอตามทันเหรอ
มานาย ไอเวน
<laughs>
เราสวนนายเมื่อกี้นายเกือบด้องเลยนั่นน่ะ
ใช่
ถ้านายถ้านายหนีเราไม่ได้นะ
ถูกต้อง
โอ้โห มาเร็วจังเลย
อ้า แน่แน่แน่ชอบหาง้อกินอะเราอะโอ้
งอป่าผักไก่รู้จักเปล่า
ชอบหาง้อกินอะเราอะ
มาไม่โดนครับเพื่อนไปไหนเพื่อนไอ้พึ่งซี่เราเราเราเพิ่งรู้จักกันเองนะ
ไอ้เชี่ยติไม่ออกไว้สัส โอ้ยเชี่ยเสียงดังเกินไม่ได้
เป็นอยากตายทูแบนะอยากตายอยากตาย พอดี เย้
งานเข้าแล้วโดนจบแน่เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูท้าซูเปอร์แมนแม่ง
เราไม่มีเราไม่มีซูเปอร์แมน
อ๋อไม่มีอ่ะ
แย่หน่อยนะเรา
เสียใจว่ะ เฮ้ยมีคนออกก่อเกิดว่ะ
เฮ้ยนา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 ยคิดว่าแน่เหรอ เราต้องเราต้องนี่ก่อนรักษา รักนวลสงวนตัวเรียกเป้าเป็นผู้หญิงคนอย่างกุลสตรีไทย
เรียบร้อยพ่อออกมาด่ากูแล้วเหี้ยเสียงดังเกิน
มาดักไปไม่ดี
แน่นอนนี่ยาต้องออกมาด่ากูแน่ อ้ายยา
เอาเอาเพื่อนพอดี
โอ้โหเชี่ย damage คนละขั้นเลย
เราเจอกันพอดีเลย
damage คนละขั้นเลย ขยะ
<laughs> ไม่นะขยะ
เฮ้ยไม่นะกูจะโดนขยะฆ่า no โอ้ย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 
แห่มันแบบ เห็นแบบเห็นแบบเราเราไม่สนใจอะไรเปล่า
เข้าไปตีบ้านอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่ใช่ เราจะเอาแค่นายไง เราปล่อยให้นายตี
อ๋อ เฮ้ยทำไมนายตีเจ็บจังนาย
แค่ไหน
นายรุนจอกร้อยมาหรือไงนาย
เราไม่ได้เอารูนจากฟอร์ร้อยมาเราเอารูนแทงมา
ใช่เปล่า
เราหยิบผิดรูน ใช่
โอ้โหรุนแท้งแต่ damage แต่ damage หกร้อยเลยหรือ
เราเอา rune fighter มา แทง fighter
โอ้โห จบแล้วงานเนี้ยกูเนี่ย เฮ้อขยะ โอ้ยดำโอ้ยโดน stun แบบนี้ไม่ work ไม่ work นั่นไง โอ้ยเชี่ยกูตีไม่เข้าเลยคืออะไร
จี้ไปไหน เออไม่
กูตีไม่เข้าเลยคืออะไร
ไม่
คืออะไรกูตีไม่เข้าเลยคืออะไรคืออะไร มันคืออะไรนี่คือ damage ใช่ไหมกูตีไม่เข้าเลยคืออะไรฮัลโหล มันคืออะไรทำไมกูตีถึงไม่เข้าโอ้ยเย็ดเข้
มันดูเป็นเพื่อน
เอาได้ได้ อืม
ปั๊บ รู้จัก เลซี่ก็ซิล่าน้อยเกินไป
ขอขอปะทะตัวใหม่ครับ เฮ้ยกูจะโดนกูโดนตบแบบนี้ชิบหายแล้ว
โอ้ไม่ ตั้งแต่ตั้งแต่เรารับมาใช่ไหมเราพูดความจริงเลยรับมาปุ๊บเราไม่เคยได้จับมันเลยเลย
<laughs> เราก็ไม่ได้จับมันเหมือนกัน
ยังไงเราเห็นเบายี่สิบห้าบนหัวเราน่ะ
เฮ้ยเลขนำโชคว่ะ
หัวใจแบบเป็นแบบ
อ่ะ
ตัวเว้ย
กดมาตัวตัวใหม่วะตัวใหม่ลุยลุยลุย
มามา จะครับเล่นใหม่ใช่ไหม
ใช่ตัวใหม่
ตายแล้วโหจะเล่นยัง ไงวะนี่
เฮ้ย เราก็เล่นไม่เป็น
เมื่อกดผิดตัว ให้พูดใหม่อีกเล่นนั่งโถให้พูดใหม่เลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่เคยเล่น
ต้องต้องแบบ
ไม่เคยเล่นเล่นแค่สามตาเฮ้ยเล่นแค่สองตาเอง
เรา เคยเล่นของจริง แล้วต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs>
เอานี้ไปเนี่ยเราต้องเอาอันนี้ไปแล้วแหละ
อื
เพื่อกัน
ม
เพื่อกันไว้ก่อนเราต้องเอาอันนี้ไป <laughs> บอกเลย
ฮิเอาเรื่อง
เราจะสับตีนแตก
<laughs> มีสอบตีนแตกก็มาว่ะ ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะนายฝีมือเราดอก drop ลงไปเยอะมากเลย
นายดู เป็นตาตา
เฮ้ย เฮ้ยแต่กูก็เคยแพ้แพ้ทุกตัวแพ้ทุกคนนะเว้ยหนึ่งหนึ่งด้วยตัวเนี้ย
โอ้โหเราไม่เราไม่มีความเชื่อนายเลยเพราะรูนนายยิ่งกว่าเราอีก
เฮ้ยเราเราใส่รุ่นแปดสิบแปดสิบ ได้ใช่ไหมนาย
ใช่เราก็เลยสวนกลับไปเลยเกือบตายค่ะ มันคีบเหรอน่ะถ้าพูดใหม่ว่าคีบนั่นเองเข้ามาแล้วใช่ไหมพูดใหม่
มาแล้ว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 กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เมื่อกี้ตกกระจายเลย เออเออ เห็นเรายืนนิ่งไม่ได้เลยนะนายอ่ะ
เฮ้ยก็เหมือนนายนั่นแหละ
ที่เราตกกระจายเลยเว้ยคิดว่านายเข้ามาแล้ว
<laughs> นายของนำเรานายนายยังไงนายก็ชนะนายของนำเรา
ยิ้มมึงอย่ายุ่งได้ไหมนี่มึงตีกูเนี่ยกูจะตายเพราะมึงเนี่ยแหละ
นายของนำเรา
ไหวไหม
นายของนำเรานาย
จะไม่นำได้ไงหรอกยืนดูคลิปตีกันจนแบบป้อมแตกเลยนะ เอ้ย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 นายนายห้าวนะน่ะถ้างั้นน่ะ นายเกินไปแล้วนะถ้าทำงั้นน่ะนาย ค้างค้างอะไรวะ
อ้ายเหี้ยกูแตก ไอ้เหี้ยเขาออก ไม่นะมันออกไอ้นี่โนดาบสายฟ้า
เรารู้ไงนายเราชอบออกแบบนี้อยู่แล้ว เราเป็นแครี่
ไม่นะ มันจะมันจะออกเคสซันตี โน
ทำอะไรมาเราไปเล่นในเครื่องอื่นมายังไงล่ะตัวเนี้ย เอานายยิงอะไรน่ะฉันเห็นนะ
เฮ้ยเฮ้ยนายนายนายจะตีบ้านแบบเราไม่ได้นะนาย โอ้ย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 เช็ดแค่ โอ้โหไอสัตว์ damage แรงเกิน นี่ไงนายไหนนายบอกว่านายไม่เคยเล่นเลยไงนายโอ้นายทำไมนายโกหกเราแบบนี้อะนาย
นะ
ทำไมนายโกหกเราอะนาย
เราไม่ได้เราไม่เคยเล่นไงนาย นายก็เห็นโล่เรานี่
แต่นายไปเล่นรหัสอื่นมานี่นาย
ไม่ใช่เราไม่เคยเล่นนะนาย นายมั่วแล้ว
โอ้โอ้โหโอ้โหเฮียกู diamond กูเพิ่ง diamond สี่ไอ้เฮียฮัลโหล ไอ้เฮียเฮ้ยงานเข้ากูละกูเล่นยากละ
ป้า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  เอาตูดคีบ
อ้ายอยาอยาอยานายนายนายอย่าทำกับเราแบบนี้นายนายนายเฮียเอ้ยสัตว์ หัวล้อละหัวล้อละ
หยาบไปหน่อยนะนาย
เฮ้ยเฮียกูจะโดนตบสาว อี พี แบบนี้ไม่ได้เฮีย หยอกหยอกหยอก ไม่เป็นไรหรอกปล่อยไป
แล้ว ถ้าคีบไม่ไม่เข้าเราเอาแล้วนะเราไม่สนคีบ คนยังไงไม่สนเอ้ยนายเราพูดเล่นนายเราพูดเล่นเราเราพูดเล่น
เฮ้ยใช่เปล่านายเรารู้ว่านายคิดจริงนะนาย
นี่เขาไม่สนใจนะ
นายเลิกหางอกินได้แล้วนายเลิกหางอกินได้แล้ว
นาย นาย เราจะโดนนายไหม
นายเลิกหางอกินจากจากป่าได้แล้ว
หลังเอาจริงเราเพิ่งกลับบ้านไปเนี่ย
โอ้โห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 ยิดเคไอสัตว์ damage แรงเกิน
เรารุน ตีแรงมาเฉยๆนะ
เอ้ยมีคนออกมีคนออกกรงเล็บว่ะไอ้เหี้ยเลือดแม่งพันหกเลยเหรอวะเฮ้ยพันหกพันเจ็ดโอ้โหเชี่ยเลือด
หกพันสี่โอ้โหห้าพันเจ็ดโอ้โห
ไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยเลือดเจ็ดพันแล้ว
ยอมพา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 มเอาเวลสิบสองแล้วนะเราเวลสิบสี่แล้วนะ
เฮ้ยนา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 ย
เอามา ไม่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 
โอ้ยอีกนิดเดียว เรียบร้อยแพ้เรียบร้อย เรียบร้อยกูแพ้ เรียบร้อย ไอ้เหี้ยกูรู้ว่ามึงอ่ะเห็นกูเกิดปุ๊บแล้วมึงก็จะจะตีป้อมกูรู้ไอ้สัตว์กูเจอแบบนี้มาบ่อย
เราตั้งนายเฉยๆไว้นายเร็วนายเร็ว เร็วนายเร็ว เร็วเร็วนายเร็ว
เฮ้ยไม่เป็นไรแพ้ก็แพ้
จบ จบไปแล้วนะครับกับรายการที่เราได้จบนะครับวันนี้ก็ขอจบ
ใช่ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมคอมเมนต์ครับว่าชอบคลิปนี้กันบ้างหรือเปล่าจากวันนี้ก็ขอสวัสดีครับเจอกันนะครับผมบ๊ายบายถึงแม้ผมจะโดนตบมาหมดก็ตามเดี๋ยวผมต้องมีแมตช์ล้างแค้นแน่นอน หลังจากวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ